สวัสดีครับ มาติดตามการ ปรับปรุง ตัวระบบ เลี้ยงนะครับ โดยตัวนี้นะฮะ ก็ ใช้ท่อ พี อี นะครับ ท่อรดน้ำทาง พวกการเกษตรเนี่ยนะครับ มาเป็นท่อเดินน้ำดีนะครับ ตอนก่อนๆที่ทำนะครับ ผมใช้ท่อไอ้ พี อี ที่ใช้การเกษตรโดยตรงนะครับ ต่อแบบนี้นะฮะ ปรากฏว่าเมื่อต่อครบน้ำไม่ไหลถึงตอนปลายนะครับ เนื่องจากไอ้ตัวท่อเนี่ยมันอาจจะออกเยอะไปนะครับ จะใส่วาล์วซื้อวาล์ว พี อี มาใส่ก็แพงนะครับ ก็เลย นึกขึ้นได้ว่าผมมีตัววาล์วแบบนี้อยู่เยอะนะครับ ตัวของ อ ท่อไอออกซิเจนเนี่ยนะครับ ก็เลยประยุกต์เป็นแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามัน work ไหมนะครับ ก็ ปั๊มนะครับ ตัวปั๊มผมก็ยังใช้ปั๊มตัวเดิมนะครับ เป็นปั๊ม จุ่มนะครับ เป็นปั๊มที่ใช้ ไฟ ดี ซี นะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ทำระบบ control ตัวให้มันเป็นอัตโนมัติง่ายหน่อย แล้วก็ เวลาไฟมัน ไม่เป็น สองร้อยยี่สิบ มันก็ปลอดภัยขึ้นนะครับ ที่ผมนึกได้นะฮะ ก็ เปิดลองเลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็ จริงผมลองไปรอบนึงละนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน ตรงใกล้ๆนะครับ ก็ ตรงนี้นะฮะ ตรงปลายก็จะออก ลักษณะนี้นะครับ ไม่ได้ไหลแรงมากนะครับ ก็ไหลช้าๆนะครับ แต่ว่าทุกตัวทุกตู้เนี่ย ก็จะได้ น้ำ เหมือนเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ตัวของ ตู้แรกๆนะครับ จนถึงตู้สุดท้าย ซึ่งก็ น่าจะ work ดีนะครับ แต่มันยังมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาผมใช้ตัวของ สายยางนะครับ สวมกับข้อต่อแบบนี้น้ำมันซึมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูว่าจะแก้ไขยังไงต่อนะฮะ ก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ซะทีเดียวนะฮะ อาจจะยังต้องต่ออีกหนึ่งตอนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เวลา น้ำหนึ่งถัง ถังประมาณ แปดสิบ ลิตร ก็ประมาณ สิบ กว่านาทีนะครับ เดี๋ยวผมต้องจับเวลาดูว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เพราะว่าจะได้ตั้งโปรแกรมของเครื่องอัตโนมัติได้ถูกต้องนะครับ